ครับผมครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เทสให้ดูว่าเราหลังจากโมแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะยก CPU ให้ดูนะครับ ปกติเป่าข้างหลังนะครับ CPU ก็บวมครับ นี้เราจะเป่าข้างหน้าเลยนะครับ ไม่ค่อยมีใครทำคลิปยก CPU ให้ดูกันนะฮะ อันนี้ โมเสร็จแล้วก็เลยลองของให้ดูเลยครับ ตัวนี้เป็น Quick แปดห้าเจ็ด ดี นะครับ รุ่นยอดนิยมที่คนช่างทั่วไปใช้กันเยอะครับ โมเสร็จแล้วฮะ เห็นไหมครับว่ามันยกง่ายนะครับ เป็นไงครับ นี่คือยก CPU นะครับ
ไม่บวมนะครับ
ไม่บวมนะครับ CPU ครับ นะฮะ